สวัสดีค่ะ น้องลูกไก่ค่ะจาก MG ชอระวันนะคะ วันนี้นะคะน้องลูกไก่มากับคันนี้เลยค่ะ MG Fly Beyond สีแดงคันนี้เลยนะคะ จะถูกจะแพงนะคะ ซื้อแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะน้องลูกไก่นะคะมารีวิว ก่อนส่งมอบรถในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะพรุ่งนี้เดินทางมาจากเพชรบุรีนั่นเองนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะอำเภอบ้านลาดใกล้ๆนี้เองนะคะ ก็สำหรับรถคันนี้นะคะ คุณเจนจีรานะคะ เลือกรับนะคะเป็น MG Fly นะคะ Beyond สีแดงรุ่น X ตัวท็อปของเรานะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะสำหรับ MG Fly นะคะ สีแดงคันนี้นะคะ ที่ลูกค้านะคะเลือกแต่งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวกราบข้างประตูนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลย สีแดงมาคู่กับสีดำนะคะ เป็นชุดนะคะที่ครอบเคปล่านะคะ สีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ที่กันรอยนะคะ มือจับประตูนะคะ เป็นตัวเคปล่านะคะ เป็นดำด้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องลูกไก่นะคะ จะพาชมรอบๆคันกันนิดนึงนะคะ ด้านท้ายตัวนี้นะคะ เดี๋ยวชมภายใน ภายในตัวนี้นะคะเป็นของ MG Fly นะคะ ก็ด้านท้ายภายในค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็เบาะพับได้ 100%ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาพบกับแคมเปญโปรโมชั่น กันเลยนะคะสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้านะคะเลือกดาวน์อยู่ที่ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ กับ MG Fly สีแดงคันนี้นะคะ ลูกค้าก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะพรุ่งนี้เป็นวันดีนะคะ วันพฤหัสลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ ก็น้องลูกไก่นะคะ มารีวิวก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ หลาย ๆ ท่านได้ดูกันว่า ลูกค้าแต่ละท่านนะคะ เลือกแต่งอะไรบ้างนะคะ ออกรถสีอะไรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีแดงเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากทราบแคมเปญรุ่นไหนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตามหาสีอะไรกันบ้างนะคะ อย่าลืมนะคะทัก inbox หรือว่าทักไลน์สะดวกนะคะ โทรได้เลยนะคะ โทรหาน้องลูกไก่ได้เลยนะคะ น้องลูกไก่ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ